กับสวัสดีครับพบกับผมnox 08ในวันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่ Mini world กับเพื่อนของเราที่มีชื่อว่าโซกุล
ครับผมที่โซกุลว่าโซกุลครับ แล้วไอ้พอมันเป็น เออมันเป็น
เฮ้อนั่นมันใครกันน่ะ
จากสวัสดี
เออลองตัวดีละ
คนเดิมไอ้ตาบอดคนเดิม
อ๋ออาหารมึงอ่ะ เนี่ย
ให้เขาพูดหน่อยโชว์ให้เขาพูดก่อน
ประชาสัมพันธ์ ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ไปแล้วคอนโด ก็ สาเหตุที่ผมมา collab ก็เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังรอโทรศัพท์ใหม่อยู่นะครับ ก็ รอก็ไปก่อนเดี๋ยวคลิปใหม่ก็อาจจะมาสัก2 เดือนหน้า หรือไม่ก็เร็วๆนี้นะครับ นะจ๊ะ โอเค แล้วเริ่มด้วยอะไร
เริ่มด้วยการตัดต้นไม้แล้วก็ทำลายป่านั่นเลย
ก็เริ่มต้นไม้ละ
อย่าเพิ่งไปตีมันพออีอ้วน
ไอ้สมชื่อ
อย่าเพิ่งไปตีมัน เรา
ไอ้
ต้องเก็บมันเอาไว้ก่อน
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค
ตัดต้นไม้ป่ากันเลยนะทุกคน
ตอนนี้เฮาได้การทำการจะสร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว
เอาละหมูเฮาเราจะสร้างบ้านแบบใต้ดินหรือว่าสร้างบ้านเป็นแบบบ้านไม้ๆดี
ใต้ดิน
ใต้ดิน
อ่ะงั้นมึงก็เป็นมนุษย์ถ้ำกันเลยดีกว่า
ไอ้อ้อนไอ้ปอระวังมี impostor ด้วยนะ
ใครเป็น the impostor วะ
มี monster ด้วยเหรอ
ใครเป็น impostor วะโช
ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันอาจจะมี impostor ก็ได้
ที่ชื่อว่าไก่
คือที่ปัญญาอ่อนแล้ว ลงตรงที่พวกเราเล่นไหมคะตอนนั้นใหญ่นะคือเราอาจจะไม่ได้เล่นสัก ประมาณ 4,600 กว่าปีว่าไม้ครับมันมีปัญหาใช่
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้
เราไม่มีปัญหาหรอกแต่คือ ปัญหานะ
เราจะเล่นประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วก็ไปตัดเหลือ40 นาทีนั่นกัน
พูดว่า
แต่ว่า
ทำตู้ครับก่อนเลย
พอโต๊ะครับมีแล้วไม่ต้องครับ
ตอนนี้กับผมสามารถ
โต๊ะครับมีแล้ว
เอากูครับมาแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวว่าอันนี้สามก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่วาง
สังเกต
ระวัง
ระวังระวังแรดขวิดมึงนะเว้ยพอ
ครับ โต๊ะเราคนละคนเลยเอาไหม
<laughs> คนละคนเลย
คนอาจจะได้ยินเสียงแค่มันกันละเอียดเพราะว่าเราอาจจะ
เอา
เออ
ดูก่อนนะ
เออเรียกว่าผมว่ากูอาจจะเอาว่า
หลังจากนั้นเองผมก็สร้างบ้านกับเพื่อน แล้วบ้านผมก็ได้เป็นแบบนี้ขึ้นมา เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาพากย์นี้กันนะ แล้วผมก็ทำฟาร์มวัวขึ้นมา แล้วเอง ผมก็ไปตามหาวัวแถวๆนี้ ซึ่งผมก็เจอแล้วแต่ผมไม่มีข้าวสาลีและผมก็รอให้ข้าวสาลีโต เพราะผมไม่มีแค่ข้าวมาเล่นข้าวสาลีเท่านั้น ผมก็เลยไม่มีอะไรจะมาล่อวัวแล้วผมก็พยายามที่จะผลักวัวขึ้นไป และนี่คือความสำเร็จของผมนะครับ สัตว์ที่ไหนล่ะ
แป๊บนึงไปเอาของ
ขี้หมูขี้หมูอยู่ไหน ขี้หมูอยู่ไหนต้องการขี้หมู What is the pig man?
กูไม่รู้ แป๊บไหนดูหน่อย เรียกอะไรวะ
ว้าว logic ของเกมว้าว
แป๊บไปคราฟเอาอันนี้ก่อน จะทำแผ่นป้ายกระดาน เขา Oh no. Why? มึง มันจะพืชมาตรงนี้นะ
ถ้าเรา
มันจะฝั่งนึง
ถ้าเราทำ Mini World แบบ Manhunt จะเป็นยังไงวะ ก็คือการเล่นแบบเป็นในโหมด hunter อะเออ เล่น Mini World ในโหมด hunter ดีมไม่ถูกใจสีนี้หรือเปล่าวะ <laughs> นี่เขาเป็นคนที่เล่น Minecraft เก่ง เขานั้นเล่น Minecraft ของแท้เก่ง
ได้
แล้วดีนั้นเขาสามารถเล่น Minecraft ของปลอมเก่งหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ โอเค ก็คือกล่องอันนี้กล่องวัชพืชเอาไว้ให้พวกมึงเก็บวัชพืช ขุดไม้ก่อน ไอ้ขวานแตกแล้ว ขวานเปิด ครับ แตกก็ต้องไง ไม้อีกแล้วครับ ไม้หายนี่ไงไม้ มาเรียน ไอโชว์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 ก่อนมาเนี่ยก่อนมาใน นี่เอาขวาน ไป
ไก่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 มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อไงเจอละ ว้าว นี่มัน สุดยอดสุดยอดกรงไก่ มีไก่ประมาณ500,000ตัว
เรียบร้อยทีนี้ ไปวนบูกองได้เป็นอย่างดี โอเค ไม่ได้ออกมาจากโลกภายนอกแล้วเป็นไงบ้างพวกมึง
มาเนี่ย
ไก่น้อย
เกไก่นี่คือ
โชกุนโชกุน
AI ที่ฉลาดที่สุดในโลก คือไก่ของเกมเกมนี้ คือ AI ที่ฉลาดที่สุดในโลก
ต้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไก่
มาดูเลย
ตามมาตามมาลูกตามมา เอ็งจะเดินทีละก้าวทีละก้าวแล้วหยุดไม่ได้ เค มาเข้ามาอยู่เลยลูก
โอ้
เรียบร้อยจากการเลย
ไม่เข้า
โอเค
คุณโชกุน มาดูห้องเก็บของเลย เสร็จแล้ว นี่คือห้องเก็บ ไปดูเลย เดินโชว์ห้องเก็บของ
อือฮึ
ของใครฟังวะ อย่างห้องนี่ นาพี่ลง เป็นไงเคลียร์ทีไหม
ก็ถือว่าได้อยู่นะเอาล่ะ สำหรับวันนี้ Mini World กับผองเพื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สำหรับใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พรุ่งนี้วันนี้แล้ววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ